ตื่นแล้วเหรอคะคนป่วย
ผมไม่เคยเห็นคุณแต่งชุดแบบนี้เลย
ตัวหายร้อนแล้ว
เออ
กินโจ๊กแล้วก็กินยานะคะ ถ้าคุณหายดีแล้วจะได้ไม่ต้องไปหาหมอ
เมื่อคืนนี้ ผมฝันดีจังเลย
ฝันว่าอะไรคะ อืม
ฝันว่าได้กอดคุณแบบนี้ไง
อืม ถ้าคุณหายดีแล้ว คุณอยากไปไหนไหมคะ ฉันจะพาคุณลุยถิ่นฉันเอง
แล้วแต่ไกด์เลยครับ ได้แล้วครับ ผมหายแล้ว
จ้ะ เพราะคนเก่ง เพราะคนแข็งแรง เพราะคน
พอแล้ว
ถ้ามาที่นี่นะคะ คุณไม่สั่งข้าวกั้นจีน ลาบหมูคั่ว ไข่ปาล์ม น้ำพริกหนุ่ม แกงแคไก่ แสดงว่าคุณมาไม่ถึงบ้านฉัน
ถ้างั้นผมจะสั่งทุกอย่างที่คุณแนะนำแล้วกันครับ
วันนี้ฉันจะกลับไปเป็นไกด์นะคะ ทำอาชีพที่ฉันรัก
ไม่ได้นะครับ มันยังไม่ปลอดภัยแล้วก็อันตรายด้วยคุณจะไปอยู่ที่ชุมชนไม่ได้แล้วก็ไปไกลๆไม่ได้เลย
<laughs> นี่คุณ ฟังที่ฉันพูดให้จบก่อนสิคะ ที่ฉันบอกว่าฉันจะกลับไปเป็นไกด์เนี่ย เพราะว่าฉันจะพาคุณเที่ยวไงคะ แล้วก็ ฉันจะถ่ายรูปคุณด้วยกล้องอันนี้ด้วย
นี่ คุณเล่นกล้องฟิล์มด้วยเหรอครับ
<laughs> เปล่าแล้วค่ะ ของพ่อฉันน่ะ ฉันแค่อยากเก็บความทรงจำดีๆของฉันเอาไว้ในนี้
ถ้าเป็นความทรงจำของเราได้ไหมครับ ผมขอดูได้ไหม เอาละ เดี๋ยวผมมานะครับคุณอยู่นี่นะ
อ๋อค่ะ
บัคกะบูอินเตอร์